ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 แนวทางเลขธูปตำลาวงวดนี้ 1 9 4 จับวิน 19 14 และ 94 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อยบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ